สวัสดีค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ พาทำซาลาเปาหน้าแตก เรามาเริ่มทำเชื้อแป้งกันไว้เลยค่ะ น้ำอุ่นนะคะ อุ่นเท่าที่มือเราสัมผัสได้ 80 กรัมค่ะ ใส่ลงไปในโถแบบนี้ที่มีฝาปิดเนาะ เราจะหมักเข้าไว้นะคะ ใส่น้ำตาล 5 กรัม ใส่ยีสต์ 5 กรัมนะคะ ตามด้วยแป้งสาลี 160 กรัม แห้งไปหน่อยขอเพิ่มน้ำนิดนึง แห้งไปหน่อยเพิ่มน้ำอุ่นอีก10นะคะ ใส่ภาชนะที่มีฝาปิดพักไว้แบบนี้ 12-14 ชั่วโมงค่ะ ผัดไส้หมูแดงนะคะ ก็จะมีหอมแดง1หัวเท่านี้ค่ะ น้ำมันนี้ท่านใดชอบก็ใส่ ท่านใดไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าหมูเราเวลาทำออกมาแล้วจะแข็งๆหน่อยเนาะ เพราะว่าก็เป็นเนื้อล้วนๆเนี่ยนะคะ แป้งมัน1ช้อนตักเต็ม ประมาณนี้ก็ 14-15 กรัมนะคะ แป้งมันแป้งข้าวโพด เท่าๆกันค่ะ ใส่น้ำละลาย ใส่น้ำมันลงไป20กรัม กระทะเริ่มร้อนแล้วเราก็รวนตัวนี้ก่อนค่ะ อันนี้เป็นไขมันนะแต่เอาไปหมักเป็นหมูแดงนะคะ เพื่อไม่ให้หมูเราแข็ง ใส่นิดหน่อยถ้าเราไม่ใส่เลยหมูเราจะแน่นแข็งเกินค่ะ พอรวนได้ที่แล้วใส่ตัวนี้ลงไป รวนแป๊บเดียวค่ะแค่เขาน้ำมันออกเนาะแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปเจียวไม่ต้องเหลืองนะคะแค่ให้มีกลิ่นนิดหน่อยก็พอ หอมแดงส่งกลิ่นดีแล้วใส่น้ำลงไป ในนี้ใส่พริกไทยนิดนึงค่ะ ซีอิ๊วดำ น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ1ช้อนน้ำมันหอย1ช้อนนะคะ น้ำตาลทราย1ช้อน ตรงนี้เราชิมได้ค่ะเดี๋ยวเราก็ชิมดูรสชาติเอา ซีอิ๊วขาวหรือแม็กกี้ก็ได้ค่ะนิดหน่อย พอทุกอย่างเดือดเข้ากันดีแล้วแตะชิมดูค่ะ ชอบใจรสชาติแล้วใส่แป้ง พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะน้ำมันเริ่มแยกตัวออกมาอย่างนี้ละดีแล้วค่ะ ใส่หมูแดงที่เราหั่นเตรียมไว้นี่ลงไป ผัดให้เข้ากันค่ะ แป้งกิเลนเหลือง100กรัม ผงฟู7กรัม แอมโมเนีย ใส่เพียง 0.5 ก็คือหยิบออกมานิดเดียวนะคะ เนี่ย เท่านี้ 0.5 นะคะใส่เลย ร่อนรวมกันค่ะ3อย่างนี้ร่อนรวมกัน แอมโมเนีย ผงฟู ร่อนรวมกันพักไว้ก่อน คราวนี้เราจะมานวดแป้งนะคะอันนี้คือเชื้อแป้งที่เราหมักไว้เมื่อวานเนาะ เมื่อครบ12ชั่วโมงแล้วจะได้แบบนี้นะคะ12ชั่วโมงก็ได้14ชั่วโมง16ชั่วโมงได้ทั้งนั้นค่ะแต่อย่าให้ต่ำกว่า12ชั่วโมงนะคะทำแล้วไม่แตก มีเครื่องนำทุกอย่างใส่เครื่องก็จะง่ายไม่มีเครื่องล้างมือสะอาดแล้วก็นวดใส่ถุงมือก็ไม่ควรค่ะเขาจะติดเหนียวไปหมดลองแล้วไม่สำเร็จ ผสมน้ำตาลลงไป100กรัมนวดจนกว่าละลาย ตรงนี้จะนวดนานหน่อยนะคะตรงนี้จะยากหน่อย มีตัวนี้มาช่วย ต้องใช้ตัวนี้ช่วยค่ะกวาดเข้ามาหามือเรากวาดเข้าในอุ้งมือเราเนาะจะง่ายเนาะ ละลายหมดแล้วนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วใส่แป้งที่เราร่อนนะคะ ใส่แป้งที่เราร่อนไว้เมื่อกี้ลงไป ตรงนี้เพิ่มน้ำอุ่น2ช้อนนะคะ น้ำส้มสายชู5กรัม ประมาณ1ช้อนกาแฟค่ะ น้ำมันหมู1ช้อน10กรัมนะคะ จะนวดยากสักหน่อยแต่ถ้านวดได้แล้วเปาตัวนี้อร่อยมากค่ะแป้งเขายุ่ยเนาะ โอเคอย่างเงี้ยค่ะเริ่มจะดีละ ถ้าเขาไม่ค่อยจะติดโต๊ะละอย่างเงี้ยเริ่มจะดีละนวดต่ออีกสักแป๊บ แต่ถ้ายังติดโต๊ะอยู่ใช้ไม่ได้นะคะติดโต๊ะติดมือเนี่ยใช้ไม่ได้นี่เขาออกไปแล้ว อย่างเงี้ยค่ะจนเขาลื่นออกจากโต๊ะละไม่ติดละนวดแล้วจะไม่ติดแสดงว่าดีละ ได้แล้วค่ะพักแป้งเราไว้ก่อน เปาตัวนี้ต้องใช้แป้งนวล แป้งตัวนี้จะนิ่มค่ะไม่เหมือนซาลาเปาตัวอื่นเนาะต้องแตะด้วยแป้งนวลนิดหนึ่งนะคะเวลารีดก็เหมือนกัน เวลาเรารีดแป้งก็เหมือนกันค่ะมีแป้งนวลนิดหน่อยใส่เยอะก็ไม่ได้นะมันจะ ใส่เยอะเกินก็ไม่ดีนะคะเพราะใส่เยอะเกินแป้งเราก็จะแข็งนะ เสร็จแล้วแบ่งแป้งเลยค่ะต้องการลูกเล็กลูกใหญ่แบ่งเลยของเราก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ เราจะใช้ลูกละ1กำมือ ปิดเข้าไว้ก่อนค่ะเจออากาศก็จะห่อยาก นี่นะคะ อยู่ที่เราถนัดราคาจีบเนี่ยอยู่ที่เราถนัดยังไงก็ได้จับจีบออกมา ให้รอบเลยอยู่ที่เราถนัดค่ะ เนี่ยค่ะ ปิดฝาแล้วรอน้ำเดือดก็นึ่งเลยของเรานี้เป็นซาลาเปาลูกใหญ่นะคะเราก็จะนึ่งเขาอยู่ประมาณสัก12นาทีประมาณนี้ค่ะ ข้อสำคัญนะคะของการทำซาลาเปาหน้าแตกเนี่ยเท่าที่เราทำมาหลายๆครั้งแล้วไม่สำเร็จ ที่จะสำเร็จนี้ 3-4 ครั้งที่ผ่านมาระยะหลังเนี่ยค่ะพยายามเพียรฝึก สำคัญที่สุดคือเชื้อแป้งจะต้องหมักให้ครบ12ชั่วโมง แล้วเวลานวดนะคะน้ำตาลทรายกับเชื้อแป้งอะ น้ำตาลทรายกับเชื้อแป้งจะต้องนวดจนเขาละลาย นะคะถึงจะได้เป็นอย่างนี้เนาะนำมาชิมกันค่ะ แต่เนื้อเขาจะนิ่มมากๆนะคะซาลาเปาตัวนี้จะไม่เหมือนซาลาเปาตัวอื่นเนาะแป้งเขาจะเป็นนุ่มๆ เป็นนิ่มๆอะค่ะเป็นเละๆเป็นนิ่มๆลองไปทำดูนะคะ